อันนี้พิเศษนะครับคืออาจจะคุกคีนิดนึงเพราะผมถือโทรศัพท์สองเครื่อง สองเครื่องก็คือ สองเครื่องหมายถึงว่าผมไลฟ์สดทางช่อง YouTube แล้วก็ประจวบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดประตูกันครับ แป๊บนึงนะครับคุกคีนิดนึง ขอบีบแต่โชว์กันด้วยครับโอ้จังหวัดนครปฐมก็มาครับ โอ้เสียดายจังหวัด โอ้จังหวัดเลยก็อยู่จังหวัดเลยอยู่ภาคเหนือเออใช่จังหวัดภาคเหนือก็มาแล้วโอเคครับ โอ้ยเห็นเจ็ดแปดสี่ศูนย์ขับไปแป๊บ อย่าไปน้อยหน้าครับไปเลยครับ เห็นอย่าไปน้อยหน้าของเราแรงกว่าครับ เกียร์ที่สองครับอันนั้นเป็นคันเกียร์อะไรนะเดินเดินหน้าถอยหลังฮะ
อันนี้อันนี้คันเร่งมือ
คันเร่งอ๋อนะคันเร่งมือขอโทษครับ
อันนี้เร่งเท้า
โอ้บึงละการก็มาครับโอ้โหขอบคุณครับ
อันนี้เป็นใน เดินหน้า
เดินหน้าโอ้โหไม่รอแล้วเราอธิบายไปแล้วไปเลยครับ
ถอยหลัง
เออเราไม่ถอยหลังครับเราเดินหน้า
อ๋อเราอธิบายไปแล้วพี่
เราอธิบายไปแล้วไปเลยครับ อืม
โอเคครับไป
ตอนนี้เขาใจเย็นครับโอ้เขาอยู่ในห้องแอร์แล้วตอนนี้ อยู่ในห้องแอร์แล้วโอ้โหใจเย็นได้เลย คนไม่ตอนนี้คนคนดูไม่ใจเย็นแล้วเขาคอมเมนต์อุตส่าห์คอมเมนต์กันมาแล้วกดไลค์กดหัวใจให้แล้วด้วยอย่างนี้ต้องขับไปดูเลยครับโอ้นคร
อันนี้
ศรีธรรมราชด้วยครับ
เมื่อกี้ยกหางให้ดูนี่นี่ยกให้มีดให้ดู
เดี๋ยวไม่มีด้านหน้าโอเค ในเร่งเครื่องสักทีนะครับ ฟังเสียงจากข้างในตัวเป็นยังไง
อยู่อยู่ตรงนี้คอมเมนต์ได้ ทั้งวัน
โอ้โหอันนี้ผม เดี๋ยวน้ำมันจะหมดก่อนน้ำมันไม่ได้เติมเลย โอ้โหนี่ไป ไปกันดีกว่าครับ เบรกมือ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 เยอะแน่ทีนี้ลืมเบรกมือเชียว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้จับอะไรครับถือ ถือโทรศัพท์เข้าเครื่อง ไอ้สดให้ท่านผู้ชมดูโอ้โหแรงไม่แรงก็มาลงกันเองครับ นี่เข้าเกียร์อะไรอยู่ครับเนี่ย
สิบสอง
เกียร์สิบสองก็คือหมายถึงเกียร์สี่ความเร็วระดับไฮนั่นเอง อ่า เอาถอยหลังให้ดูด้วยครับ
ถอยหลังก็เกียร์สิบสอง
อ่าโอเคแรงไม่แรงดูกันครับ ผมว่าแรงไม่แรงจริงๆอ่ะต้องมาลองเองดีกว่า อันนี้เราไลฟ์สดแบบให้ เหมือนจริงมากที่สุดครับคอมเมนต์แบบ ไม่กักครับ อะไรดีติบอกว่าดีอะไรไม่ดีแบบติเลยครับ ไปไปข้างๆเจ็ดแปดสี่ศูนย์อย่าไปน้อยหน้า เจ็ดแปดสี่ศูนย์ หรือเจ็ดแปดสี่ศูนย์อยู่ข้างหลังครับคันเมื่อกี้ที่ที่เรารีวิว นี่ขับขับนี่ขับขับหนีขับหนีเชีย
นี่นี่นี่
ตามตามตาม ระวังที่กั้นระวังที่กั้น โอ้โหนี่เบรกดีแน่ ขับหนีนะ เดี๋ยวขอไปอีกสักรอบหนึ่งนะขอไปอีกสักรอบหนึ่ง ตอนนี้หันหน้าเข้าเข้าหาเขาดีกว่า เมื่อกี้ถอยหลังไปอันนี้ข้างอันนี้ข้างหน้าเข้าหาเขา อันนี้เป็นเครื่องหกสูบนะแปดสองสี่ศูนย์คันหน้าคาโลเก่านอกเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็เป็น เกียร์สิบสองคูณสองเกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้านะครับ เกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้าเดี๋ยวขับกับรถกันก่อนนะ อันนี้ข้างหน้าไปทางนี้คือทางเข้าและทางออกนะครับ วันระหว่างถอยหลังผมขออนุญาต บอกครับคือวันนี้วันที่สิบสองเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราจะหยุดสงกรานต์ช่วงวันที่สิบสามถึงสิบหก นะครับเปิดอีกทีคือวันที่สิบเจ็ดนะครับ วันที่สิบเจ็ดเราเปิดใหม่นะครับมาลองกันได้ครับที่ไปก็คือ ที เอส เก้าสิบสองคันเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดสี่ศูนย์แล้วก็คันนี้ครับมาลองขับกันได้ครับคันนี้ไม่ต้องห่วงกลัวร้อนครับ นี่นี่นี่อยู่นี่เจ็ดแปดสี่ศูนย์อยู่นี่ นี่